จะรู้ได้ยังไงว่าแอปมือถือของเราดีจริง ทุกท่านเคยรู้สึกไหมคะว่าแอปบางตัวใช้งานยาก พิมพ์ไม่ติด กดปุ่มแล้วไม่ตอบสนอง ในโลกที่มือถือคือทุกอย่างของชีวิต UX และ UI กลายเป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่าเคย แต่คำถามคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแอปของเรานั้นดีจริง หรือแค่ดูดีกันแน่ วันนี้เราจึงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รู้กันค่ะ ความสำคัญของ UX UI ในยุคดิจิตอล ทุกวันนี้ผู้คนใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนในการทำทุกอย่าง ตั้งแต่โอนเงิน ซื้อของ นัดหมอ ไปจนถึงจองตั๋วเครื่องบิน แอปที่มี UX UI ที่ดี จะช่วยให้ผู้ใช้ใช้งานง่าย ไม่ต้องเรียนรู้ซ้ำ ทำงานสะดวกรวดเร็ว ลดข้อผิดพลาดต่างๆ ในการใช้งาน และที่สำคัญยังรู้สึกพึงพอใจแอปพลิเคชัน จนอยากกลับมาใช้อีก ในทางกลับกัน ถ้า UX แย่ ต่อให้ฟีเจอร์จะดีแค่ไหน คนก็พร้อมจะลบทิ้งภายในไม่กี่นาที แล้วจะวัดประสิทธิภาพของแอปได้อย่างไร การพัฒนาแอปพลิเคชันที่ดีไม่ใช่แค่โค้ดลื่นหรือดีไซน์สวย แต่ต้องผ่านการวัดผลอย่างเป็นระบบ แล้วเราจะวัดกันยังไง งานวิจัยล่าสุดของเรานี้ได้เสนอ 2 วิธีการหลักๆ ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ เพื่อวัดทั้งประสบการณ์ของผู้ใช้ และประสิทธิภาพจริงของระบบ นั่นคือ SUS และ GOMS-TLM แล้วมันคืออะไร ลองนึกภาพว่าคุณกำลังใช้แอปพลิเคชันใหม่ หรือเว็บไซต์ แล้วคุณรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายหรือยากแค่ไหนในการใช้งาน SUS หรือ System Usability Scale เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดว่าอะไรใช้งานง่าย หรือใช้งานยาก ในมุมมองของผู้ใช้จริง ๆ ค่ะ เราจะวัดจากแบบสอบถาม 10 ข้อ ที่ให้ผู้ใช้ให้คะแนนเกี่ยวกับประสบการณ์ใช้งาน เช่น ฉันรู้สึกว่ามันง่ายต่อการใช้งาน หรือฉันไม่สามารถใช้ระบบนี้ได้ ซึ่งเมื่อเอาคะแนนทั้งหมดมาคำนวณ เราจะได้ค่าตัวเลขออกมาตั้งแต่ 0 ถึง 100 ที่บอกว่าระบบของเรามีความเป็นมิตรกับผู้ใช้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคะแนนออกมาสูงมากกว่า 68 คะแนน แปลว่าใช้งานง่าย แต่ถ้าต่ำกว่า 68 คะแนน แปลว่ามีปัญหาที่ต้องแก้ไข ต้องรีบปรับปรุง ข้อดีของ SUS คือมันเป็นมาตรฐานที่คนใช้กันได้ทั่วโลก ใช้งานได้กับทุกอย่าง ตั้งแต่เว็บไซต์ แอปมือถือ ไปจนถึงซอฟต์แวร์ในองค์กร ดังนั้น ถ้าอยากรู้ว่าแอปหรือระบบของเราดีจริงไหม SUS เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้คำตอบแบบง่ายๆ ในมุมมองของผู้ใช้จริงๆ ค่ะ ส่วน GOMS-TLM เป็นโมเดลที่ช่วยให้เราเห็นว่าผู้ใช้ต้องการทำอะไรเพื่อไปถึงเป้าหมาย และใช้เวลาเท่าไหร่ในแต่ละขั้นตอน ซึ่งเหมาะมากกับการออกแบบ UX UI ที่เน้นความเร็ว และความเข้าใจในการใช้งาน ลองนึกภาพว่าเรากำลังใช้งานแอปหรือเว็บไซต์ แล้วต้องการทำอะไรสักอย่าง เช่น จะสั่งกาแฟผ่านมือถือ เราต้องกดนั่นนิด กดนี่หน่อย กว่าจะสั่งสำเร็จ GOMS-TLM ประกอบด้วย 5 ส่วนหลักๆ Goal เป้าหมายที่ผู้ใช้ต้องการทำ เช่น อยากสั่งกาแฟให้เสร็จ Operator การกระทำเล็กๆ ที่ผู้ใช้ต้องทำ เช่น พิมพ์ เลื่อน กดปุ่ม Method วิธีที่ผู้ใช้เลือกทำ เช่น จะค้นหาร้าน หรือจะเลือกดูเมนู Selection Rule ถ้ามีหลายวิธี ผู้ใช้จะเลือกยังไง เช่น ถ้าจำชื่อร้านได้ ค้นหา ถ้าจำไม่ได้ เลื่อนดู TLM Touch Level Model มันคือช่วยคำนวณว่าแต่ละ Action ใช้เวลานานเท่าไหร่ เช่น กดปุ่มใช้ 0.2 วินาที เลือกเมนูใช้ 1 วินาที และทำไมเราต้องใช้ GOMS-TLM มันช่วยให้นักออกแบบรู้ว่าผู้ใช้จะใช้เวลาเท่าไรในการทำงาน ในการทำสิ่งต่างๆ ในหนึ่งสิ่ง ช่วยลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ระบบใช้งานง่ายขึ้น ใช้ได้กับทั้งเว็บไซต์ แอป ไปจนถึงซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อน สรุปง่ายๆ GOMS-TLM คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมผู้ใช้ในเชิงลึกทั้งในแง่ ผู้ใช้ต้องทำอะไรบ้าง และใช้เวลาแค่ไหนในแต่ละขั้นตอน เพื่อนำไปปรับปรุงให้ระบบดีขึ้น แล้วทำไมควรใช้ SUS กับ GOMS-TLM คู่กัน เพราะ SUS วัดความรู้สึกของผู้ใช้ เช่น ใช้งานง่ายไหม พอใจไหม แต่ GOMS-TLM วัดความจริงที่เกิดขึ้น เช่น ใช้เวลากดปุ่มนานเท่าไหร่ ระบบช้าตรงไหน ยกตัวอย่างแอปด้านการเงินในการวิจัย ได้คะแนน SUS สูง ผู้ใช้ชอบ แต่ GOMS-TLM ชี้ว่าการตอบสนองช้า ใช้เวลานานในการ test นี่แปลว่าถึงจะชอบแต่ประสิทธิภาพยังไม่ดีพอ ดังนั้นการใช้ 2 โมเดลนี้ควบคู่กันจะช่วยให้เรารู้ทั้งหัวใจและสมองของแอปนั่นค่ะ สรุปแล้วถ้าคุณเป็นนักพัฒนา UX Design หรือเจ้าของแอป การรู้จักผู้ใช้ รู้จักระบบ และรู้จักวิธีวัดผล คือกุญแจสู่แอปที่ยอดเยี่ยม ลองใช้ SUS เพื่อฟังเสียงผู้ใช้ และใช้ GOMS-TLM เพื่อดูการตอบสนองของระบบ และคุณจะเข้าใจแอปของคุณเหมือนที่ผู้ใช้เข้าใจมัน อยากรู้ว่าแอปคุณดีจริงไหม อย่าถามแค่ความรู้สึกแต่ต้องวัดด้วยหลักฐานด้วยนะคะ